ท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับสิบห้า สิบห้าธันวาเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกแล้วเราไปดูกันครับกระบวนการเรียนการสอนของครูเต่ามาแล้วครับนู่น ให้เร็วให้เร็ว หยุดครับหยุด เอา ดับเครื่องยนต์ ปลดเกียร์ว่างครับปลดเกียร์ว่างเร็วเร็ว ดึงเบรกมือไม่ต้องดับเครื่องยนต์ก็ได้ลงมาลงมาลงมาครับลงมา ดับเครื่องยนต์ครับปลดเกียร์ว่าง ลงมาลงมาลงมา เอาดับเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์เร็วเร็ว
ตกใจ
มาเร็ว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  เอาเชิญ มามานี่ เสียซ้ำเสียซ้อนสิบเสียซ้ำเสียซ้อนอ้าวแนะนำตัว
ชื่อกุ้งค่ะ
จะไปอายไปไหนไอ้เสือลายมึงมานี่ไอ้เสือพยัคฆ์ร้ายแห่งเลาขวัญ
ตีครับ
เอาคุย
คุยอะไรครับ
คุยสุพรรณนั่นไอ้คนสุพรรณนะ
ทำไม
บอกเข้าไปเองมายังไงยังไงคุยไปเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เออก็วัดดีก็วัดดีด้วยความเต็มใจดิเอา
อันนี้
บอกเข้าไปที่เขายังไม่รู้จักชื่อเลย
ครับผม <laughs> อาย
ดูแต่คนอื่น บอกชื่อไป
ผมชื่อดำรงครับ
ชื่อเล่นชื่อดำ
ครับ
อ้าวพี่ตีนะครับ ตีเทียน่า
กุ้ง
อีทีนะ
กุ้งค่ะ
กุ้ง กุ้งอะไร
กุ้งนาง
กุ้งนางนะครับ มาทำอะไรกัน
อ้าว
มา
หัดขับรถ
ขับขับรถครับ
รถ
ขับรถใช่ไหม
ครับ
รู้เปล่าครูเต่าทำอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
ลงคลิป
ลงคลิป ยินดีด้วยไหม
ยินดีค่ะ
อ้าวทีละคน
ครับ
เป็นเร็วเหลือเกินขับแค่ชั่วโมงแรกไปฝึกเรียนมาจากไหน
เคยขับแต่รถอีแตนครับ
เคยขับแต่รถอีแตน
นานแล้วครับ เป็นเจ็ดแปดปีแล้ว
เออนะครับก็โอเคฝีมือใช้ได้นะครับชั่วโมงแรกก็ไปรีบเลยนะครับ ฝีมือจะกาชะกัน ไหนบอกจะสัมภาษณ์เป็นชวนคนสุพรรณมาเรียนครูเต่าหน่อยดิ
อ๋อ ครับ ใครที่ขับรถอีตูอีแท็ก <laughs> ยังลงข้างทางข้างนาก็มาขี่รถ <laughs> กับกูเตาอะไรครับ
อ่ากับครูเต่าสอนตัดหญ้าก็สอนอ้าวพอสัมภาษณ์มากเสียเวลาพี่ตี
ว่าไงครับ
เอาคุยไป รู้จักผมได้ไงพี่ตี
อ่าดูจาก YouTube ครับ
YouTube สิทธิ์สิทธิ์ครูเต่านะครับ YouTube สิทธิ์ YouTube อีกแล้วอ้าวเอาคนนู้นหน่อยบุคคลสำคัญ
ค่ะก็ดู
เปิดใจไปเลย
ดูจากคลิปเหมือนกันเคยไปเรียนมาแล้วแต่ไม่ค่อยประทับใจ
อืม
ดูดูมาหลายของครูเต่าหลายคลิปแล้วก็ว่าเออครูคนนี้จะสอนให้เราเป็น
อืม
ก็เลยลองมา
วันนี้เรียนกับครูเต่าชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้ว
ชั่วโมงที่สามแล้ว
ชั่วโมงที่สามต่างกับโรงเรียนเก่าไหม
ต่าง
ฟ้ากับเหว
เหวใช่
ของเก่าอยู่เหวของครูเต่าอยู่ตรงไหน ฟ้า อยู่ฟ้าเลยเฮ้ยอย่าอย่ายอมมากเอาเหนือเหวหน่อยก็แล้วกัน
<laughs>
นะได้อะไรบ้างเร็วๆเดี๋ยวจะไล่ขึ้นรถแล้ว
ก็รู้จักการใช้พวงมาลัยในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครบไหมที่ครูเต่าสอนขาดตกบกพร่องไหน
ครบค่ะ
อยากได้อะไรอีก
ก็อยากได้ไปขับขี่ตอนเนี้ย
ได้กับชี นะครับ ก็น้องกุ้งนางนะครับได้ข่าวว่าจบจากที่อื่นมาครูเต่าเฮ้ยรู้งี้หนูมาเรียนครูเต่าครั้งแรกก็ดีเสียเงินเสียตั้มเสียซ้อนเขาว่าไปก็เหมือนเหมือนกันครับไม่ช้าหรอกนะครับไม่มีใครสายแก่ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับมาเรียนตอนไหนก็ได้ครูเต่ายินดีสอนนะครับก็ ขอบคุณทั้งสับทีมเต้งสามคนนะครับข้างในก็มีมีอีกนะครับนุ่น ท่านผู้ชมกองเชียร์เพียบเลย อ่ะวันนี้เราเดินรถทางด้าน
ซ้าย
ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนะเราเดินรถอยู่ด้านซ้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าไอ้เสือร้ายเองเปิดไฟไว้นะ ขับนะครับบนท้องถนนจริงเราก็ต้องขับอย่างนี้เลยนะครับนะระยะเบรกระยะคิดที่ครูเต่าสอนก็พยายามรักษาไว้นะครับเอาหมดเวลาสัมภาษณ์เชิญต่อเร็วขึ้นนะครับก็บรรดาลูกศิษย์ครูเต่า นะครับเรียนเสร็จเดี๋ยวครูเต่าจะพาไปกู้ชาติ นะไปลาดดำเนินนะใครจะไป สะพานก็ได้ นะครับก็ ห่างหายไปนานนะครับก็ขอบคุณสำหรับบรรดาผู้ที่สนใจนะครับอยากจะเรียนครูเต่าก็ติดต่อมาได้ครับมาไม่ถูกก็ อาจจะหายากนิดนึงนะครับกระบวนการเรียนการสอนก็ง่ายๆครับปล่อยลุยเองเลยนะครับ สัญญาณไฟนะครับเน้นเรื่องสัญญาณไฟการมองกระจกนะครับการเดินรถ คนต้องลุยด้วยตัวเองครับ ปีกล้าขาแข็งเมื่อไหร่ครูเต่าขึ้นชกขาขึ้นชกครับ ไอ้ตัว ไอ้เต้นไอ้เต้นเต้นไอ้เต้นไม่มึงไอ้หาเต้นอ่ะดูครับนี่พี่น้องดูไอ้เต้นดิเนี่ยเต้นเต้นมาเนี่ย เต้น เต้นณัฐวุฒินะครับเนี่ย ตัวเฮ้ยตัวโชคดี สวัสดีครับ ไปแล้วครับ